สวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง HACK SPEED นะครับ วันนี้เรามากับ อาการของรถมอเตอร์ไซค์ที่จะมักจะเกิดขึ้นตอน จอดตากฝนนานๆ รถจอดทิ้ง จอดตากฝน เดี๋ยวฝนเดี๋ยวแดด คือไม่ได้จอดในร่ม มันจะมีอาการประมาณว่า ไฟมา ทุกอย่างมาหมด ไฟเต็ม แต่ กดสตาร์ท เงียบ เงียบเลย คือไม่มีเสียงใด ไม่มีเสียงแชะ ไม่มีเสียงอะไรเลย ไม่มีเสียงอืดอืดของแบตหมด เป็นทุกรุ่นนะครับ ที่จอด ตากฝนตากแดด ตากฝนตากแดด มันเกิดจาก สวิตช์ครับ เดี๋ยวเราถอดมาให้ดูว่ามันเป็นยังไงนะ ปึ๊บ คือหาทางถอดสวิตช์ออกมาทุกรุ่นเลย ผมจะแนะนำวิธีไม่ได้นะ เพราะว่าผมจะบอกแค่หลักการคร่าวๆ แล้วก็ให้เพื่อนๆลองไปทำดู แต่มันก็ไม่ได้ จะบอกว่ามันไม่ได้เกิดขึ้นเพราะ เหตุการณ์นี้เสมอไปนะ มันอาจจะเป็นที่อย่างอื่น แต่ส่วนมากแล้ว รถที่จอดตากฝนตากแดดจะเป็นอาการแบบนั้นเลย แล้วก็ถอดมา แล้วมันจะถอดได้ มันสามารถถอดได้ครับ ดูนะ เห็นไหมครับ มันจะสามารถถอดได้ เดี๋ยวผมถอดให้ดูนะ อ่ะ นี่นะ พอเราถอดมาแล้วมันก็จะเป็น สปริง แบบนี้ แล้วก็ เป็นเหมือนขั้วทองแดงเนี่ย ประมาณนี้ครับ ก็เวลาเรากดสตาร์ท กล้องไม่ค่อยชัดเลย นะตัวนี้มันจะไปสัมผัสกัน เวลากดสตาร์ทปุ๊บมันก็จะติด ตัวนี้มันขึ้นขี้เกลือครับมันเกิดจากโดนน้ำโดนแดดโดนน้ำโดนแดดแล้วมันก็ขึ้นขี้เกลือ เราก็ทำความสะอาดขัด ชิ้นส่วนที่เป็นทองแดงทั้งหมดเลยรวมทั้งสปริงด้วยนะ ขัดให้มันสะอาดมันจะขึ้นขี้เกลือขึ้นคราบตะกันเขียวๆอะครับ นะเดี๋ยวเราประกอบกลับเข้าไปแล้วมาลองกัน คลิปนี้น่าจะสั้นมากเพราะว่า มันไม่มีอะไรยากเลยฮะ ก็ สปริงใส่กลับเข้าไป ถ้า รถ ทุกคนเป็นรุ่นไหนก็ ลองสอบถามกันเข้ามานะ ยินดีตอบให้เหมือนเดิม อ่ะประกอบเข้าไปแล้ว เรามาดู ติดไหม กดสวิตช์กำเบรกกดสตาร์ท นะ แค่นี้เอง สวิตช์เจ้ากรรม ก็สามารถแก้ได้ที่ต้นเหตุได้ก็คือหาผ้าคลุมรถมาคลุม จบครับ เดี๋ยวถ้าเกิดมีลูกค้าเข้ามา สาเหตุอื่นๆอะไรแบบเนี้ยที่เป็นเคสสามารถ ส่งต่อให้เพื่อนๆได้เดี๋ยว ผมมาทำคลิปให้ใหม่ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ อย่าลืมกดซับให้ด้วยนะครับ